ไม่ไหวแล้ว
ฝน ปลดปล่อย
ต้นสูงมากเลยนะคะ โอ้ยแบบ งามนะคะ ต้นใหญ่สูงนะคะ กำลังถ่ายอยู่ กำลังถ่ายอยู่มาลง ว้าว Amazing นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในทุ่งทานตะวันที่สวยงามนะคะ แบบ ดอกเหลืองอร่ามเยอะไปหมดเลยนะคะ ดอกงดงามมากนะคะ ยังมีทั้งดอกตูมนะคะ แล้วก็ดอกบานนะคะ
เขาไม่ลงสักทีตรงหน้าร้าน อุ้ย ถ่ายวิดีโอก่อน เออให้สว่างว่ะ
ตะวันก็ราบ
เนี่ย
ใครก็ต้องมาตั้ง
เอามาตั้งถ่าย อะไรมา ขึ้นเลย ขึ้นเลย เชื่อดิ ขึ้นเลยดิ
ไอ้ป๊อปหล่นลงมาทั้งไง
ตรงนี้นะคะจะเห็นเนินกระบกเลยนะคะ วัดเขาเนินกระบกเลยนะคะ ตรงนี้เป็นมุมที่สวยมากเลยนะคะ
ต้องสั่นมาแล้ว
ว้าว Amazing โอ้ยทุ่งทานตะวัน ตุ๊ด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 
ดอกเขากำลังบาน
หรือบางอันก็แก่แล้วว่าบางอันก็ห้อยแล้วอะนะบางอันก็ดำดำ
นะ ใช่ แต่บางงานกำลังกำลัง
อืม เนี่ยเขาปลูกดอกแบบว่าขายกินเม็ดได้นะ นะเดี๋ยวเขาก็เอาเม็ดไปขาย
ใช่
ทิวแถวนะคะ สวยมาก ตรงนี้ต้นใหญ่มากนะคะ ต้นสูงมากเลย เอาลงนิดนึง
ผม
ต้องลงนิดนึง ลงนิดนึง
กระจุกมันอยู่มันจะไม่ค่อยโต เฮ้ย
เหมาะสำหรับมาเซลฟี่ถ่ายรูป ชมคะตรงนี้นะคะสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมเห็นแบบเป็นดอกเลยนะคะ เหลืองๆเลยนะคะ แบบว่า เป็นท้องทุ่งเลยอะ
ลืมไหมเนี่ย
เนี่ยค่ะ เด็กอะไรเข้ากล้องนะคะบังกล้องค่ะ
เฮ้ โอเคได้ที่แล้วพี่ค่ะ
นี่นะคะ สวยงามมากเลยอะ
ชุดไม่หน่อยไม่ขึ้นไม่ได้
เรื่อง
ไม่ขึ้นไม่ได้
สวยงาม
เดี๋ยวดึงไม่หน่อยไม่ขึ้นไม่ได้
สวยงาม wonderful ปาจิงโกะโอโจโจชึง
คือเราขยมให้เลยนะ
สวยงาม นี่ค่ะอืม ท้องทุ่งแบบว่า Amazing มากเหลืองมากเลยนะคะ เหลืองมากเห็นไหมคะเหลืองมาก
ไปเถอะเพราะมันได้วิวเดียวอ่ะมันเป็นแต่ทานตะวันอย่างเดียวอ่ะไปถ่ายป่ามันมั่งดีกว่านั่นน่ะ มา เอาไปถ่ายป่ามันมั่งแล้วดูป่ะ
ประมาณไหน
มันงามมากเลยป๊อป
เดี๋ยวก่อนสามร้อยหกสิบองศาก่อน เดี๋ยวจะตกรู
มันสำปะหลังงามมากเลยดูดิ นี่บ๊อบ รถเห็นมันป่ะมันสำปะหลังอะงามมาก
ก็ไปไปมาแล้วเมื่อกี้
อืม
เฮ้ย ยังไม่ได้ตั้งหลักเลย ตายแล้ว
ลุงหลบหน่อยดิคะลุง
ปวดตาย
ลุงกำนันไม่หลบเลยอ่ะ
ตรงไหนวะ
ลุงกำนัน
มือปืนเปล่า
เดี๋ยวฉันลงก่อน
ฉันก็กลัวจะตกลุง
ให้ให้คนอื่นเขาขึ้น
ป้าแม่ป้าแม่ป้าถ่ายอู้ตา
ฮะ พอยังจะ
แม่จ๋าไป
ขึ้นมั้ง
สวยๆค่ะป้าค่ะลงค่ะ
ถ่ายให้หน่อย แม่ถ่ายให้หน่อย
อะไรไม่เอาไม่
อ่ะวิดีโอเดี๋ยวแค่เอา
แค่เอา
ไหน เอามาเอามา
เร็วๆนี่นี่นี่
แล้วก็เพียงสูง
เออ
มาจะเห็นหน้าผู้ใหญ่นี่ นี่นะไปถ่ายรูปกันนะ
สไตล์มันต้องแอบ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 แต่แป๊บนึงแต่พอหันมาแล้ว
ถ่ายด้วยเหรอ ไม่เห็นคนถ่ายเลย เออดูฟันหน่อย
พอแล้ว
วันนี้นะคะอากาศดีนะคะมีฝนโปรยปลายนะคะก็
เรายังไม่ได้ขึ้นไปถ่ายด้านบนตรงนี้ ตรงนั้นจะมีเป็น
ด้านหลังเรานะคะ จะเป็นต้นทานตะวันนะคะ
แล้วก็เราถ่ายจากที่นี่แล้วเราก็มาถ่ายกันตรงอะไรก็ไม่รู้อะค่ะทุกคน
สวยงามนะคะ ก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นต้นมัน นะคะ ต้น ต้นมันสำปะหลังนะคะ ว้าต้นมันสวยจัง ต้นมันนะคะ
ถ่ายแม่ตรงนี้เราไม่อยากถ่ายตรงนี้
น่ะต้องถ่ายยากเขาเวลาเนี้ยยี่
ห้าร้อย
แต่เวลาแม่ยิ้มแม่ก็ไม่เป็นแต่พอแม่ไม่ยิ้มแม่อยู่เงี้ย ทำหน้าตึงเครียดด้วยอะ
อย่านี่ แม่แม่เป็นคนเครียด
ไม่ก็เขียนเลย
ไปเถอะฝนมาแล้วไปที่อื่นบ้าง เบื่อแล้วไป เบื่อแล้วไป
แล้วถือก็
ทำอะไรอ่ะเป็นคนบ้า เดี๋ยวจะแบบว่า ไอ้แกแบบอย่างเงี้ย
แกอย่าพูดเนี่ยมันไม่
อืม
หน้าเอ๋อว่ะ ไม่ไหวแล้ว ติดแล้วเนี่ย ฟังต่างเรานิดนึง
เก๋วิ่งไปเก๋วิ่งไปแทรกไปไปไปนู่นข้างหลังก็โผล่ไป
เฮ้ย
เย้
เก๋เวียงบ้างไอ้เก๋
เข้ามามา
ไอ้เก๋เวียงบ้างเดี๋ยวเก๋เวียงกระโปรงเร็ว
โอ้มึง
รถท้ายกล้องขึ้นไปข้างบนนิดนึง
ไหนเอาไหนกล้อง
ไอ้เก๋ไปเวียงข้างหลังไปปั๊บนู่น
อืม
ตีสิ
นะคะเรากำลังผ่านทุ่งทานตะวันไปแล้วนะคะ ผ่าน ท้องทุ่งทานตะวันนะคะ สวยงามมากมายนะคะ
ข้างล่างล่ะภายในวันนี้นะเพราะว่า ช่วงนี้นะคะอากาศอุ้ยน้องเป็นอะไรคะเนี่ย
นะคะ
อากาศหนาวนะคะทุกคนมัน
ก็มีลุงเฝ้าสวนนะคะก็มายืนเฝ้าเราอยู่นี่นะคะ
มัน
ลุงเฝ้าสวน
อากาศหนา
ไป
วทุกคนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ
ลุงพ่อสวนนะเธอ
ลุงเฝ้าสวนค่ะ
เดี๋ยวเป็นไข้
แล้วเราจะเดินไปแล้วนะคะ
เป็นก่อนหายก่อน
เฮ้ยตรงนี้นี่ ได้
จะสูงไปไหนอะเพ่
เดี๋ยวตรงนี้นี่
แบบลุงเฝ้าสวนตามเราติดเลยนะคะ
นี่
ลุงเฝ้า
นี่ก็
คน
สวน
ตรงนี้นี่
สวยมา คนสวยตามติดค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้มันส่องไปตรงนั้น
เห็นแล้วค่ะ อู้
คนสวยก็
นี่นะคะสวยงามมากต้นสูงมาก สูงจริงๆ เราต้องสอยดอกทานตะวันกินนะคะ ว่าค่ะสอยทำไมคะเอามีดตัดเอาเลย เอามีดตัดเลยนะคะไม่ต้องสอย โอ้สามดอกสามดอกควบ อื
แม่
ม
แม่มานี่ก่อน
อะไรอ่ะ
แม่ดูสิ
ทำไม ไหนอ่ะ
ป้อนอีกแล้วเออ
เรา
เป็นไง
เราต้องสอยเมล็ดทานตะวันกินนะคะ
หนักเม็ด
แต่เราจะไม่สอยนะคะ
ป๊าป๊า
เพราะเราจะตัดต้นเลยนะคะ ตัดโคนต้นเลยค่ะ
ป๊าป๊า
อันนี้เขาเป็นอะไรเหรอคะนั่นน่ะ
ก็ยังมีดอกที่ตูมอยู่เลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวนะคะ ก็อย่าลืมมานะคะ สวยมากเลยนะคะ ก็เช็คอินนะคะ วัดเขากระบกนะคะ อืมหมอกกำลังสวยวันนี้ แบบว่าฝนแบบปรอยๆนะคะ ไม่ร้อน
อุ้ยมีลูกด้วยนะเห็นเต็มเลยนะ แล้วมันมีลูกด้วยนะตัวเองแล้ว
พัดกันมา เข้าไปใกล้ๆหน่อยดิ ร้อนพาไปดิ พัดกลับมา
จะปล่อยไหม
ไม่ต้องปล่อยกดค้าง
มันไปไหนวะ
ไปไหนอ่ะ
มันเป็นอย่างนี้
ใช่ไหม
ยังเดินไม่เสร็จ
ยังอีกเหรอ ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวหลงทางนะ เดี๋ยวหลง ออกมาแล้ว
เสือมาข้างหลังป๊อ เสือ
ราชินีอยู่ไหน ราชินีอยู่ไหน ราชินีออกมาค่ะ ราชินีออกมา ออกมาเร็ว ออกมา
ป๊อปถ้ารูปแม่ไม่ดีเอาออกห้ามลงนะ เดี๋ยวเรตติ้งฉันหายหมด
แม่ดูน้องเขาร้องเมื่อกี้
น้องอะไร
หลังเรานะคะจะเป็นดอกกระดุมนะคะสวยมากเลยอ่ะเห็นไหม เนี่ย
แล้วบอกให้เราไปนี่เดี๋ยว
นี่ดูนะคะดูนะคะเนี่ยดอกกระดุม
ข่าวด่วนชาวบ้านแตกตื่น อะไรของแม่
ดอกกระดุมนะคะดอกกระดุม
ที่นี่เหรอ
เนี่ยดอกกระดุมอะ
ร้อน ทำอะไรอยู่เหรอ น่ะ ป้าป๋า
นี่นะคะเป็นจุดเช็คอินที่สวยมากเลยนะคะ ของวัดเนินกระบกนะคะจะเห็น
มันแล้วเขาเผาอะไรอะรถเป็นกองกองอ่ะ
เนี่ยไร่ทุ่งทานตะวันนะคะเยอะมากเลยอ่ะ
เขาเผาอะไรเป็นกองกอง
ใบไม้ปะ
เนี่ย
พอแม่ยิ่งเป็นคนสมัยก่อนแม่กลัว สมัยก่อนไปวัดเขาเผา เผาผีไม่รู้สมัยที่แม่เป็นเด็กอะ
น่าจะเผาไม้
อะไรเนี่ย
เห็นไร่มันด้วยนะคะ
แม่ถ่ายรูปให้หน่อย
ให้เพอถ่ายสิ
แม่นั่นแหละถ่าย
แม่ตาเห็นที่ไหน แล้วสายไปไหน มองไม่เห็น
แม่ป๊อปมาละ แม่ป๊อปมาละ แม่ป๊อปมาละ
อืม
หน้าเอ๋อมาก